เอาล่ะทุกคน เรามีแผนการใหญ่เว้ย เราจะเอารถตู้เนี่ย ของเอิญสุดที่รักที่มันซื้อเป็นคันแรกของชีวิตของมันไป wrap สีรถเว้ย
ไปแล็บสีรถเว้ย
wrap สีธรรมดามันง่ายไป เราต้อง wrap สีชมพู นี่ผมเตรียมชุดไว้เรียบร้อยแล้วว่าผมจะไป wrap ชมพู และสำคัญเว้ยไฮไลท์อ่ะ มันจะมีหน้าเอิญใหญ่ๆ แปะอยู่ที่หน้ารถ ตรงไหนดีวะทุกคน เลือกให้ผมหน่อยว่าจะติดตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหม ตรงไหนดี หรือว่าด้านข้างดีวะ แบบใหญ่ๆ แบบปั้งเขาให้ แค่คิดก็ขำไม่ไหวแล้ววะ ตอนนี้ทุกคนครับ เอิญอ่ะมันอยู่ข้างบน มันทำงานถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวไปแวะหามันหน่อย เราจะต้องตีเนียนว่ารถพังหรืออะไรเงี้ยไปเข้าศูนย์ และเราจะไป wrap สีรถกัน Let's go และเรามีผู้ร่วมกระบวนการ นั่นก็คือ น้องติงติงติง อันนี้น้องชายผมหน้าเหมือนปะ
มึงใครเนี่ย
เชี่ยไม่มีความเหมือนเลยมึงลูกใครเนี่ย <laughs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปข้างบนกัน ตอนนี้น่าจะกำลังวุ่นอยู่ ตึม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 เอาแล้วทุกคนนี่เอิญอยู่ข้างบนมันทำอะไรวะ เฮ้ย
พี่หยิบประตู
ทำอะไรกันวัยรุ่น
ถ่ายงานค่ะทุกคน
โอ้ถ่ายงานสบู่ไดเม่อยู่
สบู่ไดเม่ ใช่ค่ะสบู่ไดเม่นะคะทุกคนตอนนี้เริ่มกระจายออกแล้วนะคะขายไปแล้ว 50,000 ก้อนค่ะ
อันนี้เบื้องหลังของความสวยใช่ไหม อันนี้เบื้องหลังนางฟ้านะครับ ดูครับ โอ้โหโคตรรกเลย จริงๆ
ลกอะไรไม่เห็นลกเลย
แต่ถ่ายออกมาสวยไง ก็คือจบ ถ่ายออกมาสวยก็คือจบ
ไม่มันคือพ็อปสินค้าที่เราใช้กันการทำงานกัน
อ๋อเนี่ยใบล่าที่สมัยก่อน
ใช่เชี่ย
เพราะเรามีตัวใหม่มาไง
อ๋อสบู่ไดเม่นั่นเองค่ะ สบู่ไดเม่ความสวยเรื่องง่ายง่ายต้อง
ได้ไม่โอเค
ไดเม่
ไม่กลัวละ
เน้นเรื่องสิวฮะ
เดี๋ยวเขามานะโอเคไหม
ไปไหนอีกล่ะ
เอาเดี๋ยวรถมันเริ่มพังไง ก็เลยต้องเข้าศูนย์
อ๋อไปเช็คศูนย์ข้างล่างเลยก็ดีเพราะว่าล้อมันสายๆ
ใช่ใช่ใช่ไปเช็คศูนย์รถมันล้อสายมากเลยแบบขับไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องเข้าไปศูนย์แล้วเดี๋ยวรออยู่นี่นะ
ได้ค่ะทำงานก่อน
สู้ๆโอ้โหดู นักเรียนอะไรวะเอิร์นไดเม่นักเรียน
นี่
โรงเรียนไหนวะ
ทุกคนใครอยากได้
จะรู้จริงเลย
มีใครอยากได้เข็มกลัดไดเม่ไหม
อุ้ยอยากได้อ่ะ
DM เดี๋ยวเราจะแจกเข็มกลัดเม้นเลยให้คนดูเราดูคลิปเราตอนนี้เม้นเลยว่าติดตามช่องเอิร์นไดเม่เพราะอะไรใครเป็นผู้โชคดีสัก5
เฮ้ย
คนเราจะส่งให้ค่ะ
อุ้ย
5 คนนะคะทุกคน
ไปละ
บ๊ายบายขับรถดีๆนะ
ไปก่อนนะบ๊ายบา
มีค่าทางด่วนยังเอาตังค์ไปด้วย
ย ได้ครับ แนบเนียน เรามาอย่างแนบเนียนไอ้น้อง <laughs>
ไอเค
เอาล่ะเริ่มแผนการของเราได้ เดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยครับผมเจอกันแน่มิสแกรนด์เลื่อนลงมา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเป็นมาจะได้แรปสีชมพูแล้วลูกรัก <laughs> ลูกรักสีชมพูเด่นๆไปเลย นี่คือสีที่เราเลือกแล้วดูสีแบบ มันใกล้ไป
ไป
ใกล้ไปใกล้ไปนี่ดูมันจะวิบวับนะถ้าออกแสงมันจะวิบวับกว่านี้อีก
สุบัติ
ดูทุกคนมันจะแบบ
สวยหรูดูแพง
สวยหรูดูแพงแน่นอนถูกใจแล้วเราจะมีหน้าเอิญแบบใหญ่ๆติดอยู่ตรงรถเลย ก็ผมฝาก
ได้ครับได้ครับฝากเรียนออโต้คาร์ด้วยครับร้านรับรถสี
เลยพี่ อยู่ดอนเมือง
เมืองครับผมเดี๋ยวดูแลให้ครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่
ครับยินดีครับ
ยินดีครับตื่นเต้นแล้วเนี่ยเสียงโพแบบจี๊ดจ๊าดมาก
งาม
ไอเค
และตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเป็นไง สีจี๊ดนะ
สีชมพู
จี๊ดจ๊าดนะคือแบบ นี่ไฮไลท์ไปไฮไลท์อยู่ตรงนี้
แวบ
หน้าเอิร์นไดเม่เต็มเต็มเด่นเด่นไปเลยเราไม่ได้มีข้างเดียวไงคือเรามีสองข้าง เป็นไงสวยป่ะสีแม่งแบบโดบใจ ก็จี๊ดอ่ะนี่นะครับ ไดเม่ครับผมฝากด้วยนี่เลขดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เช็คดู สวยจริงโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู react กันว่าเอิร์นจะรู้สึกยังไงไปเดี๋ยวเราขับรถไปเลยดีกว่าตื่นเต้นแล้วว่ะมันเห็นมันเป็นไงวะ ว่ามันด่ากูหรือว่าจะชมกูวะ
น่าจะด่ามึงก่อนอะแล้วพอเห็นรูปนี้ก็ น่าจะด่าซ้ำ
เดี๋ยวเขาไม่รู้ไงว่ารถใครไงก็ต้องมีหน้าเอิร์นหน่อยไงใช่ป่ะไป ไปดูกันทุกคน
ไอเค
ทุกคนครับเมื่อคืนนี้ผมกลับมาดึกมากจนแบบเอิญไม่ได้เห็นเลยแล้วก็ผมมาจอดรถไว้ข้างนอกไงมันก็เลยไม่สงสัยว่ารถมันเป็นสีอะไรแต่ทีเนี้ยเราถึงบ้านแล้วตื่นเช้ามาเลยครับเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์เอิญกันครับ มึงว่ากูจะโดนด่าปะ
ไม่โดนหรอก
น่าจะไม่โดนหรอก น่าจะชอบแหละเพราะว่ามันชอบสีชมพู เอิญ กูเตรียมตัวโดนหูชาได้
อะไรคิว ไปทำสีรถอะไรมาเนี่ย หวานเลยโอ้โห หน้าเอิญคิว เหมือนสิ
อะไรเนี่ย สีดำไม่ใช่เหรอ ไปยืมรถใครมาหรือเปล่า
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ต่อเลย ปิดหูอยู่
เอาต่ออะไร
ด่าเลย
ทำไมมึงก็รู้ว่าไปทำมาแล้วกูจะต้องโดนด่ามึงก็เลือกที่จะทำยังไม่เสร็จกูขอพูดหน่อยทำไมมึงไม่รู้จักขอกูก่อนแล้วทำไมไม่บอกกูกูจะได้เป็นคนเลือกสีแล้วก็เลือกรูปหน้าของกูเอาตรงๆนะถ้ามึงจะทำมึงก็ทำได้นะเนี่ยมึงจะทำมึงก็ทำได้แต่มึงทำไมไม่บอกกูกูจะได้เลือกสีให้
เสร็จยัง โอเค
กูชอบสีชมพูนะก็สีชมพูอยากให้มันอ่อนๆกว่านี้ส่วนหน้ากูเนี่ยกูถ่ายรูปเป็นพันๆเป็นหมื่นๆรูปมึงหาได้สวยกว่านี้ไม่ได้เลยเหรอคิวทำไมมึงต้องเลือกหน้าแต่ละทีมึงดูมึงไม่เห็นเหรอว่าหน้ากูมันไม่สวยเลยปากเหี้ยอะไรเนี่ยปากแดงมากเลยเนี่ย
อ้าวปากซีดก็ด่าปากแดงก็ด่า
แต่มันแดงไปไหม
ไม่นะก็ปกติดี
โอ้มึงไม่รู้จักหรอพอสอจีน่ะ
ก็เนี่ยพอสอจีนปากแดงๆ
พอสอจีนเขาต้องสวยแบบหวานๆคิวแล้วคุณดู
โอ้ยจะสวยไหมสวยไหมสวยไหม
มึงว่าสวยอะไรล่ะ
โอ้ยแต่เธอลองชมก่อนนี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
อยากให้กูอายคน
เฮ้ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้แทนแทนแทน ได้ไหมโอ้
เออกูทั้งหมดเนี่ยกูชอบ
นี่ ยืน Eoirndaime
โอ้โห ทั้งหมดเนี่ยกูชอบแค่สติกเกอร์เนี่ย
โอ้โห
โอ้ยคิวแล้วดูสีชมพูมันเข้มไป
สีไม่สวยเหรอ เข้มเหรอทุกคนมันก็ไม่เข้มนะ
มันเหมือนสีพวกรถแบบว่าซิ่งซิ่งอะ
สวยหรูดูแพง
รถออดี้ซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ซิ่งซิ่งยังไงวะซิ่งซิ่งก็
รถสปอร์ตซิ่งอะ
เจ็บปวด
ที่เวลาเขาขับซิ่งอะ
ไม่ต้องสีนี้แหละสวยแล้ว
มันเข้มไป
มัน
ลอกออกลอกออกกูไม่พอใจ
นี่นะ
มึงออกเดี๋ยวนี้กูไม่พอใจมึงมันลอกออกมึงลอกมันลอกมัน
50,000เลยนะ50,000เลยนะ
เอาเก็บไว้
อ๋อ
แต่ทำไมมึงไม่ปรึกษากูเลยอ่ะคนเป็นแฟนกันเขาก็ต้องมีอะไรก็ต้องคุยกันเปล่า
แต่มันก็สวยไง
คิวเห็นเอิญเป็นแฟนไหม
แต่มันก็สวยนะ
เขารู้นะว่าคิวทำเพื่อเอิญ
เชิญครับ
เขารู้ว่าเธอทำเพื่อเอิญ
โอ้โหเอิร์นไดเม่ channel
เมลี่ชอบไหม เมลี่คิดว่าไง ชอบ
เห็นไหมน้องยังชอบเลยเชิญเลยครับคุณนาย เชิญเลยครับ
และสีชมพูมึงต้องไปแจ้งตำรวจไว้นะเนี่ย
เชิญครับคุณ
ไปขึ้นทะเบียนสีอีก
วันนี้มาวันแรกเลยก็ประเดิมหน่อย นี่ประเดิมคนแรกเลยเนี่ย
มึงโดนตำรวจเรียกไหมเนี่ย คนแรกอะไรมึงกับตากล้องไง
ก็หมายถึงเอิร์นไง นั่นคนแรก
กูรู้สึกสำคัญมากเลยค่ะ รถสติกเกอร์สีชมพูเบ้าหน้าของกู แล้วมึงคิดดูว่ากูไปไหนกูก็ต้องแบบมีคนรู้เลยว่าอีนี่อีเอิญแน่นอน
เอาทำไมอ่ะ
อีเอิญกูไปเยือนที่ไหน
ก็เดี๋ยวเขาจะได้รู้ไงว่าที่นี่คือเอิร์นมาแล้วไง
หรอ
เอิร์นมาแล้วไง
สมมติกูขับรถไปเหนือไปใต้ไปออกไปตกทุกคนเอ้ย ทุกคนแค่เห็นหน้ากูเขาก็รู้แล้วเฮ้ยเอิร์นไดเม่มาแล้ว
ไม่แต่บนถนนเราไม่รู้ไงว่าเอิญมาเราก็เลยต้องทำเพื่อสิ่งนี้
เขาต้องพูดอย่างนี้ป่ะวะมึง อ๋อ
แบบสมมติ FC
แล้วทำไมมึงต้องให้คนบนถนนรู้
ก็สมมติ FC จะได้เปิดกระจกมาเฮ้ยพี่เอิญพี่เอิญ
มึงคิดอย่างนั้นจริงๆดีนะ
FC จะได้เพิ่มพูน
แล้วถ้าเขาเอาขวดมาปาใส่หน้ามึงทำไง
เอาจะปาดทำไมอ่ะ
อะโถเอ้ยกูสวยเกินกูสวยเกิน โอ้ยมึงนี่ทุกคนเนี่ยแฟนอะต้องรู้จักถามอยากจะให้อยากจะทำสีชมพูก็ต้องเลือกให้เราก่อนว่าเอิญควรจะเลือกสีชมพูแบบไหน
เฟิร์สไม่เละแกะ แกะ
แกะเลยกูไม่ห้ามด้วยแกะเลย
เอาจริงเหรอ
จริง
ห้ามหน่อยก็ดี
ขอบคุณนะขอบคุณตัวเองนะเดี๋ยวจะเสียใจไงเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวดราม่าอีกเอิญผัวอุตส่าห์ทำให้พี่คิวอุตส่าห์ตั้งใจทำให้ทำไมมีแต่ด่าพี่คิวจังเดี๋ยวก็ดราม่าใส่เอิร์นไดเม่อีกขอบคุณตัวเองนะโอ้โหขอบคุณนะที่ตั้งใจทำให้เขาแล้วทำไมถึงเลือกสีชมพูสีนี้
อ้าวก็เอิญชอบสีชมพูไงแล้วก็สีเนี้ย จริงๆอ่ะถ้าเอาแดดเปรี้ยงๆเนี่ยมันก็จะแบบมีแวววาย
คือที่ชอบสีนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจาก
ระยิบระยับ แวววายระยิบระยับ
เหมือนแวววาวระยิบระยับแต่เอิญอ่ะชอบสีชานม ชานมมันจะอ่อนๆนิดนึงอ่ะ
มันไม่เด่น
อันนี้สีนมเย็นอ่ะ
มันไม่เด่นมันเหมือนรถไฟฟ้า
ชานมกับนมเย็น ฮะ
มันเหมือนรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ายังไงวะ
ก็มันจะเป็นสีเนี้ย พี่เพชร สีเนี้ย
ไหนว่าต่อเห็นไหม
เฮ้ย
ชีวิตจริงไม่เห็น
มึงจะเห็นได้ไงล่ะ
เนี่ย
เนี่ยนะไฮไลท์เลยนะเนี่ยไฮไลท์เลยนะเนี่ยนี่อุตส่าห์เติมป่าเข้าแอปเข้าเหมยตู่ให้
ทุกคนดู ทุกคน
ตรงปกอะ
เนอะ
เขาเรียกตรงปกไม่จกตาเหมือนนะเหมือนนะ นี่มีตรงนี้
เหมือนเหรอทุกคน
นี่
เหมือนไหมเอาอะไรมาพูดว่าเหมือน
มายืนตรงนี้ดิมายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
เปลืองเงินชิบหายเลย 5-6 หมื่นมึงใช้เงินวันหนึ่งเนี่ย
มายืนตรงนี้ อ่ะ ทุกคนครับเห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ เฮ้ย
ไดเม่
ไดเม่
มึงกูขอโทษนะ
ไม่ใช่อะไร
กูขอพูดอะไรอีกหน่อย
เอิร์นไดเม่
กูนั่งไลฟ์สดตั้งวันหนึ่งอะประมาณ 4-5-6 ชั่วโมงไอคิวใช้เงิน 50,000 กูภายในแป๊บเดียวเมียนั่งไลฟ์สดทำงานขายของงกงกงงงงไอคิวเอาเงินกูไปใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย
เอ้าแต่นี่มันเพื่อเธอนะ
มันเพื่อเธอแต่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของจำเป็นไงเธอ
โอ้ย งกอะไรนักหนาวะจริงจะงกอะไรนักหนาวะอุ้ย
ปาร์ตมึงเอาแล้วเอาแล้ว ทุกคนให้รถสีเนี่ยที่คิวทำมาเนี่ยให้กี่คะแนน
100 เต็ม 100
ชอบกันไหมแต่ถ้าสำหรับเอิญให้ 80%
มึงให้คะแนนเต็ม 80% กูเริ่มจะงงกับคำพูดมึงแล้วนะ
80
80 คะแนนเต็ม 100
80 คะแนนเต็มร้อย
อ๋อและ20ไปไหนอะ
ก็สีมันยังไม่ค่อยถูกกับเอิญเท่าไหร่เอิญรู้สึกว่ามันเข้มไปมันดู
โอเคงั้นโอนมาเพิ่มนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีให้
บักควยมันก็จ่ายเป็นแสนนี่ไอเวนเนี่ย ทุกคนมันชอบสีนี้
อยากได้สีนี้เหรอ พี่เพชรมานี่หน่อย
เนี่ย
พี่เพชร
<laughs> เอี้ยมาถึงเวลาด้วยวะ
ผมมีงานให้ตัดต่อผมละ พี่ทำไงก็ได้ให้สีรถผมอ่ะคันนี้ เป็นสีนี้
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
เอิญบอกว่ามันไม่ชอบสีนี้ อยากได้สีนี้
แล้วพี่ดูสี
สวยไหมสวยสวยเถอะผมขอร้องก่อน สวยเถอะ
สวยสวย
เห็นไหมโอ้โห
มันสวยเหรอพี่
สวยเห็นไหมมีแต่คนบอกว่าสวย
โหมึงต้องบังคับเนี่ยถ้าเป็นสีเนี่ยเห็นไหม
มันมืด
มันมืดอะไรมันสวย
อ่ะพี่หามืดไหมมืดไหมพี่มืดนะ
มันมืดนิดนึง
เห็นไหมมันมืดตากล้องเป็นไง
ไม่
ไม่มืดไม่มืด
เอาเลย
เห็นไหมทุกคนเนี่ยสีนี้มันจะเป็น feel แบบสีชมพูอ่อนๆแล้วมันแบบว่าสว่าง
มันทึบทำให้เอิญทึบ
มันไม่ได้ถือมึงอ่ะ
ชีวิตเรามันหมองอ่ะมันหมองเกินไปอ่ะ
เออคิวสีมึงทำดีที่สุดละคิว
โอ้คิด
สวยที่สุดละแล้วก็รูปหน้ากูเป็นเบ้าหน้าที่
แน่นอนอ่ะ โอ้แต่
เบ้าหน้าฟ้าประทานดีมาก
จริงๆอ่ะ แต่จริงๆจะมีหน้าตรงนี้อีก
พอ
เดี๋ยวจะเอาหน้าเอิญมาเพิ่มอีก
พอแล้วแค่
รู้สึกว่าหน้ามันน้อยไป เดี๋ยวจะเอาหน้าเพิ่มตรงนี้สัก10 รูป
อืม
พี่เพชร ขอหน่อยพี่
ตัดต่อ
เพชรอยู่นี่
ตรงนี้นะพี่
กูเหนื่อย
เพิ่มงานให้ตัดต่อละ
พี่เพชรบอกกูเหนื่อย
เพิ่มงานให้ตัดต่อละ
ไม่ทุกคนแล้วคือลูกเอาตรงๆนะเอิญแบบไม่โอเคสีปากจริงๆแดงไปอะไร
พี่ เพชร พี่เพชร เปลี่ยนสีผมหน่อย
เออ
เอาสีอะไรดี สีส้ม
มันก็เปลี่ยนแค่ในตัดต่อมึงมันไม่ได้เปลี่ยนในชีวิตจริงอ่ะ
สีเขียวสีเขียว
โอ้เธออุตส่าห์ทำให้ขนาดนี้แล้วนะ
ขอบคุณครับ
เย้
รักตัวเองนะขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้กับเขานะ
ตังมึงเหอะ ก็ตังมึงอะ
เคยมีอะไรสักตังค์มึงบ้างไหม
ตังมึงให้กูที่ไหนล่ะกูต้องเบิกมึงสิ
มึงพูดจริงเหรอ
เออ
อย่าให้กูรู้นะมึงแอบโอนเงินกูเข้าบัญชีมึงเป็นแสนๆกูเคยเห็นนะเอาเงินไปซื้อล้อยางมึง170,000นะกูยังจำได้นะไอ้คิว ไอ้ที่ว่าไอ้ท่อมึงอะท่อเหี้ยอะไร170,000ของกูเปลี่ยนสีแค่50,000มึงไปไหน ไอ้เค
จริงๆแล้วนะ
ทำไม
ที่เขาทำรถแบบนี้ขึ้นมาน่ะ
คือมึงจะพูดให้ตัวเองดูดี
ไม่มันก็เป็นความจริง
อะไร
เขาเนี่ยคิดรายการใหม่ละไดเม่สานฝันให้กับ FC ของเรา
อ่าใช่ค่ะ
เอ้า
เอา
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้โหกูเป็นคนต้นตอคิดความคิดนี้
แต่มึงให้กูไปทำสีรถ
กูไม่ได้ให้มึงทำทุกคนเรื่องไดเม่สานฝันอะเอิญเคยปรึกษาคิวตั้งนานมากๆแล้วว่าคิวเอิญอยากมีแบบว่าไดเม่สานฝันของคนบ้างแบบประมาณว่าเราขายสบู่ไดเม่
อ๋อ
สบู่ไดเม่ติดต่อที่ช่องทาง ลูกค้าอุดหนุนเราทุกคนสนับสนุนเราเราก็ได้มีเงินส่วนนี้เราก็อยากเอา
ใช่มา support FC
เงินส่วนนี้ได้มาช่วยเหลือคนที่ยากไร้ลำบากหรือไม่มีโอกาสได้
ได้กลับบ้านบ้างอะไร
ไม่เคยสมมุติว่าสงกรานต์อย่างเงี้ยเอิญเจอพี่รปภหมู่บ้านเอิญเนาะเขาอะเอิญจะเล่าให้ฟังได้ไหมพี่รปภเขาพูดกับเอิญว่าน้ำตาแกแบบคอน้ำตาแทบจะไหลเลยครับพูดกับเอิญว่าโอ้พี่ผมกลับบ้านไม่ได้หรอกครับผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลผมมีภาระอีกเยอะเลยวันหยุดปกติผมก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ยมันรู้สึกแบบสะเทือนใจนะแบบบางครอบครัวเขามีความสุขบางครอบครัวเขาได้ไปเที่ ที่ยวบางครอบครัวเขาได้ไปใช้ชีวิตแต่ก็ยังจะมีอีกเขา
น้อยอ่ะ
ส่วนน้อยที่เขายัง
กลับบ้านไม่ได้ติดภาระทำงานอยู่
ใช่ไม่รู้ว่าส่วนน้อยหรือส่วนมากแต่ก็จะมีบางส่วนที่เขากลับบ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้
เราก็เลยคิดคอนเซปต์นี้มา
คอนเซปต์นี้แหละที่จะมาสานฝันคน
ที่เป็น FC ของเราแล้วก็คน
ที่เราเห็นแล้วรู้สึกอยากช่วยเหลือจริงๆ
ใช่
ใครที่ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่บนดอย
เตรียมตัวเลยเหนือใต้ออกตก
บนดอยบนเขาไม่เคยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเอิญก็อยากจะสานฝันทุกคนนะคะคอมเมนต์ได้เลยค่ะฝากช่องเอิร์นไดเม่ด้วยนะไดเม่สานฝันค่ะ
ผู้ติดตามจะ2 ล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีก ถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย